เจรันเปิดตัวอัลบั้ม The Ten ชวนฟังเพลง25แทร็กเรียกความทรงจำเก่าๆในรูปแบบใหม่เจรันเมทาวินทรงวิรยิยาศักดิ์ศิลปินชาวไทยผู้สร้างผลงานเพลงมาแล้วหลากหลายแนวโดยตั้งอยู่บนรากฐานของฮิปฮอป ล่าสุดเจรันจัดงานเปิดตัวเจรันพรีเซนต์เดอะเทนอัลบัมลิทเทนิ่งปาร์ตี้ชวนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มคนแรกที่ได้ฟังอัลบั้มใหม่เดอะเทนบายเจรันภายใต้แนวคิดใครว่าอดีตแก้ไขไม่ได้มีพี่น้องศิลปินอย่างซีดีกันที่โจกอคครินมิกวีเคแอลและอีกมากมายมาร่วมย้อนเวลาไปกับ25แทร็กเรียกความทรงจำเก่าๆในบรรยากาศเ e อ็กซ์คลูซีฟลิทเทนิ่งปาร์ตี้รูปแบบอาร์ตแกลเลอรี่จะฟังเพลง สดๆหรือฝังด้วยเครื่องวอล์กแมก็ได้นอกจากนี้แผ่นวายนิวลดับเบิลอของอัลบั้มเดอะเทยังเปิดพีออเดอร์ภายในงานอีกด้วยค่ะโอเคครับต้องเริ่มเริ่มต้นจากเมื่อ10ปีที่แล้วผมได้ทำเพลงไว้เพลงหนึ่งนะครับชื่อเพลงเรื่องรักระหว่างเราแล้ว พอเวลาผ่านไปสิปี <c oughs> นะเมื่อเวลาต้นปี2024เพลงเพลงนั้นก็เกิดเกิดเป็นกระแสขึ้นมามีคนฟังในใน t i k Tok แล้วก็มีการมีการแชร์แล้วก็มีการเ,าเป็นไวรัลขึ้นมานะฮะก็เลยได้ผมก็เลยได้ไอเดียหนึ่งมาว่า,เ,าเพลงมาเพลงต้องรอเวลาในการในการเข้าถึงใครบางคนหรือคนบางกลุ่มแล้วก็กสมัย มันก็ไม่ใช่ว่าเพลงไม่ใช่ว่าเพลงเพลงนั้นทำออกมาในยะุคนั้นอาจจะอาจจะแบบเงียบหรืออาจจะยังไม่ดังก็ก็สุดท้ายมันก็ดังได้ใช่ไหมฮะแล้วจากนั้นผมก็เลยได้ทำเวอร์ชั่นใหม่ออกมาเป็นเวอร์ชัน2024ได้เอาเพลงเพลงเพลงนั้นมาทำก็ได้รับกระแสะตอบตอบรับที่ขึ้นเทรนด์ t u b e อันดับหนึ่งเช่นกันติดต่อกันเป็นเวลานาน ผมก็เลยกลับไปดูเพลงของตัวเองทั้งหมดที่มันยังไม่สมบูรณ์แบบที่เคยได้ปล่อยไปแล้วเมื่อสิปีที่แล้วเป็นช่วงเดียวกันกับเพลงเรื่องรักระหว่างเราแล้วก็จับเพลงเหล่านั้นกลับมาทํารวมเป็นอัลบั้มใหม่นะยุคนี้โดยใช้จะเรียกว่าโดยใช้วิธีการโปรดักชันทั้งหมดก็คือเป็นเพลงเรื่องรักระหว่างเราโมเดลเลยแล้วก็ทําออกมาเป็นอัลบั้มนี้ขึ้นมาโดยรวบรวมเพลงทั้งหมดได้ทั้งหมด19แทร แล้วก็มีเพลงใหม่ที่แอดเข้าไปด้วยครับผมถ้าจะพูดรวมทั้งหมดเพลงที่มั่บอกว่ารวมรวมเพลงใหม่หรือไมรวมเพลงใหม่ไปด้วยถ,ถ้าเกิดว่าแทร็กนะครับที่อยู่ในแผ่นไวนิลนี้ก็คือเราจะบอกชื่อแทร็กเลยแทร็กแรกจะมี12 12แทร็ก13แทร็กในในแผ่นแรกแผ่นที่2จะมี12แทร็กปึ๊บมีสอแผ่น นี้มาแผ่นเดียวก่อนแผ่นนี้ก็จะเป็นสีนี้อีกแผ่นนึงก็เป็นสีเขียวก็คือทั้งหมดเป็น25 t r a แทร็ก25แทร็กจะรวมด้วยเพลงประมาณ18 t แ a ทร็กนอกนั้นจะมีอินโทรมีอท์โทรมีอินเทอร์ลูดมีสกิท3แทร็กเพื่อร้อยเรียงเรื่องราวทั้งหมดให้เข้ารวมกันเป็นเป็นเป็นเรื่องราวของอดีตและปัจจุบันที่ผสมเพลงบางเพลงก็จะมีการเล่าถึงเรื่อง Uh, เรื่องที่ต่อเนื่องใน10ปีนั้นเคยมีเรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้ว10ปีนี้มันก็มีเรื่องราวต่อเนื่องก็จะแอดเข้าไปมันก็เปลี่ยนเสมือการมิกซ์การผสมผสานเทคโนโลยีทั้งตอนนั้นตอนนี้แล้วก็มันก็เลยเกิดทีมคอนเซ็ปต์มีขึ้นมาเป็นเ,เป็นเครื่องซีดเจรุ่นเก่าเป็นวอล์กแมมีหูฟังมาแชลทั้งนั้นสไตล์โบราณแล้วก็รีเลทการเทิร์นเทเบิลแม้กระทั่ง บินแอมก็นำมา,าบินแอมก็นำมาเป็นอินสไปเรชันในการทำปกของไวมิวก็คือทำออกมาพร้อมกันหมดเลยเป็นทั้งเป็นทั้ง analog analog new. สตรีมมิ่งอะนาล็อกซีดีอะนาล็อกไวมิวสนุกด้วย ครับผมเห็นว่าศิลปาครับผมศิลปินที่มาฟิชเชอร์ลิงนะครับผมผมเลือกจากความเหมาะสมของยุคสมัยเพื่อให้ผลงานเนี้ยมจะเรียกว่าไงดีเหมือนอย่างเหมือนที่บอกไปใช่ไหมครับเพลงเพลงแรกเนี่ยเ ใช้เวลา1ิปีในการที่จะมีคนเข้ามาเข้าใจศัพท์สมัยนั้น1ิปีที่แล้วคําว่าธาตุรักก็คือยังไม่มีผมก็ซัดไปก่อนธาตุรักผมเป็นประเทศธาตุรักประเทศแรกหลงรักแน่ตะเลิกอยากจุดพครั้งคือรักแรกธาตุรักก็มาฮิตประมาณ8ปีที่แล้วห้าปีที่แล้วคือบางอย่างใช้เวลา mm hmm. มาจะเกิดจากเราหรืออาจจะเกิดจากกระแสะมวลรวมที่มันผสมผสานใช่ไหมฮะจากนั้นก็เลยเมืม่อสักครู่ถามว่าอะไรนะครับ ีใคราเเอโอเคเลือกให้เหมาะสมกับยุคสมัยก็คือให้ยุคสมัยแล้วก็ไม่ผมคำนึงเรื่องงานก่อนคือให้ให้เข้าที่สุดอย่างเช่นเพลงเพลงจะมีเพลงอยู่เพลงนึงใช่ไหมยกตัวอย่างชื่อเพลงจินตนาการผมก็จะโตมาในยุคของ R&B ผมก็จะเลือกเจสันเคลียร์ที่มาร้อยเรียงเรื่องราวซึ่งเป็นเจสันเคลียร์ก็จะ เติมติโต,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 ตมาในยุคนั้นแล้วก็เป็นเสียงเป็นอ่านดีไทยที่ผมนับถือและให้เกียรติก็ได้ดึงเข้ามาร่วมงานครับแล้วก็มีถ้าเป็น track ใหม่ก็จะมี l a ซ y ่ o ็อกซมีน้องเคซที่เราเคยร่วมงานกันในเพลงที่ชื่อว่ากอดกันแล้วก็เค y ก็ทำให้เพลงเพลงนี้ขึ้นเป็น100ล้านวิวตอนนี้จะ150ล้านได้แล้วครับก็มีผมเข้าไปฟิชเชอร์ิงด้วยรอบนี้ก็เลยเฮ้ยมามันทำให้กูเพลงร้อยล้านกัน อะไรเงี้ยครับก็มันก็เหมือนกับการรีมิกซ์อีกรอบหนึ่งโดยใช้ใช้เสน่ห์ของเพลงเก่ากลับมารวมใหม่แล้วก็มิกซ์ใหม่รียลเลนจ์ A ใหม่ทำเรื่องราวใหม่ครับการเสร็จที่เราคือทำเป็นตัวอย่ของซีรี์นะคะทำไมเขาจะเอาตรงนี้ออกมากระซิบคือขอโทษนะครับคือจริงๆต้องย้อนไปก่อนว่าผมก่อนที่จะตั้ง คอนเซปต์อัลบั้มนี้เลยผมผมคิดขึ้นมาประโยคนึงว่าไอ้เฮียใครว่าอดีตแก้ไขไม่ได้วะแค่นี้คือแล้วผมก็กลับไปแก้แชรทุกอย่างของผมให้มันเหมาะสมกับเทคโนโลยีปัจจุบันที่สุดอย่างเช่นมันมีเพลงหนึ่งออกมา13ปีแล้วเขียนว่าเดโมปล่อยใน YouTube ผมก็เอามันมาทำเป็น เกิดขึ้นจริงแล้วแล้วตอนนั้นขอนี่ตอนเดโมผมอนี้เสียงผมที่เป็นเสียงผู้หญิงผู้ชายร้องเสียงผู้หญิงตอนนี้ก็ได้ไพรวัซึ่งเป็นเสียปินระดับประเทศที่เป็นโด่งดังระดับสากลแล้วก็กลับมาใส่เข้าไปแล้วผมก็ฟินมากเนี่แหละอดีตที่เติมเต็มกูแก้ไขอดีตที่มันผิดพลาดไปแล้วตอนนั้นด้วยคนคนหนึ่งที่ยังไม่มีใครรู้จักเราไม่สามารถที่จะเราก็เลยต้องนักเสียงเป็นผู้หญิงก่อนตอนนี้มันก็กเติมเต็มแล้วผมก็ พอไพราะส่งกลับมาน้ําตาผมก็ไหลก็คือมันเฮ้ยเราแก้ไขอดีตได้ว่ะในมุมมองผมนะผมแก้ไขได้แล้วผมก็ค่อยๆไล่ปีเเพลงอย่างมีความสุขมากเพลงนั้นที่เคยผมเคยแต่งให้ผู้หญิงคนหนึ่งผมก็จังหวะอัดผมก็โทรไปหาแฟนเก่ากดอัดโทรหาแฟนเก่าแล้วผมไ็ใช้เทคนั้นเลยคือผมไม่เล่าก็ได้แต่ผมฟินในส่วนตัวผมเรียบร้อยไปละผมมาเล่าให้ฟังเฉยเผื่อใครจะอินเหมือนกันคือชื่อสัตว์ผมรู้สึกตัวเองมากในการย้อนเวลากลับไป แล้วมันก็เหมือนติดอยู่กับช่วงเวลาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมก็กลับมาแล้วผมก็โอเคเข้าใจมันก็ต้องอยู่กับปัจจุบันใช่ไหมฮะคืออดีต <c oughs> ผมก็ยังมีความรู้สึกว่าเวลากลับไปแก้หรือไม่แก้ตุกเพลงไหนเนี่ยผมก็จะใช้เกณฑ์ว่าเหมือน เราเสียใจกับอดีตที่เราผิดพลาดแล้วเราก็ยินดีกับอดีตที่เราสำเร็จแต่ผมอยู่เพื่ออนาคตเพราะฉะนั้นผลงานเหล่านี้จะถูกส่งต่อมาไม่ว่าใครจะฟังก็ตามให้รู้เลยว่าเวลาที่ผมฟังมันเนี่ยผมจะริมายตัวเองเลยว่าผมจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดมันจะได้ไม่มีอัลบั้มนี้ต้องมาแก้อีกอันนี้จะเป็นคนดิ ถ้าเข้าใจคอนเซปตน์นี้ผมว่าจิตวิญญาณผมมันฝังอยู่แล้วก็ถ้าคุณฟังแล้วคุณคุณจะได้รับทั้งอดีตสิบกว่าปีที่แล้วได้รับปัจจุบันของเราเข้าไปด้วยมันคูณสองแล้วก็ส่งต่อให้คนในอนาคตผมว่าอัลบัอมเนี่ยมันโคตรเฟี้ยวเลยครับผมก็เลยอยากจัดไม่งั้นผมก็จะบรรยายได้ไม่ทั่วถึงแต่ผมก็แอบใส่เมนน,นี้เช่นกันนะตัวเล็ก โอเคอัลบั้มนี้นะครับหลังจาก l i ซิ e n i งปาร์ตี้คืนนี้เสร็จแล้วเนี่ยเที่ยงคืนหนึ่งนาทีปล่อยทุกแพลตฟอร์มเลยครับส่วนถ้าจะสนับสนุนนะครับก็อันนี้ก็สามารถซื้อได้เอ่อน่าจะข้างล่างครับเป็นของอ,อันนี้ของจำชื่อไม่ได้ครับบริษัท ตัวแทนเขามันชหวได้ครับยังไงก็ยังไงทักผมมาได้เลยครับอันนี้ได้ครับโอเคตอนนี้ก็อินสตาแกรมผมกลับมาเล่นแล้วนะครับก็คือ J r u n b y J A Y I U N B A E ครับผมนี้มีใช่ครับ วันนี้โชคพิเศษก็คือจะร้อยเรียงทุกอย่างเรื่องราวจะสังเกตได้ว่าออเจคเต,เตอร์ยังไม่ติดนะครับเปดิดนะได้ไหมจะสังเกตได้ว่าเราจะมีคอมพิวเตอร์นะฮะแล้วเราจะมี CDJ แเ้วราจะมีไวนิลทุกอย่างจะร้อยเรียงอดีตมาถึงปัจจุบันหมดเลยแต่มันจะเซอร์ไพรส์ที่ว่าปัจจุบนันเราเนี่ยอันนี้คือคอมพิวเตอร์ยุคปัจจุบนันใช่ไหมครับปัจจุบนันเราเนี่ย เราก็ย้อนอยู่ดีย้อนไปย้อนมาเป็นรูปะครับอันนี้ก็จะเป็นไม่แน่ใจว่าพอจากคุณคุณหน้าคุณตาใช่ไหมครับก็เป็นเป็นสกินของพินแอมครับผมก็จะโตมาจากยุคที่ประมาณนี้ฮะผมก็เลยเอาเรื่องราวของตัวเองที่เคยสัมผัสทั้งหมดเอามาให้เด็กยุคนี้ได้รับฟังประมาณนี้ครับ